ฉันบอกแล้วว่าให้ออกไปให้ คนที่เข้ามาใกล้ฐานของฉัน พวกเธอทำให้ฉันโกรธสุดๆแล้วนะ
ฟอสโบมหัศจรรย์ อ้าวโอ้ไม่
เขาตกลงไปแล้ว
ได้
ขอบใจถ้าปล่อยไปฉันจะตกลงไปเร็วกว่านี้เยอะ
อ้าว อ้าวเราเข้าใกล้โมโจไม่ได้เลยถ้าเขาเหวี่ยงเครนไปมาแบบนั้นน่ะอ๋อ ฉันคิดออกแล้วเราจะเซอร์ไพรส์เขาด้วยไอ้นี่ พร้อมกันหรือยัง ไปเลย
ยัยยี่เง่า ทำไมไม่เลิกยุ่งกับฉันสักที เลิกปีนตึกของฉันได้แล้ว ฉันจะจัดการกับเธอ
ลองดูสิ
โอเคได้เลย
เท้าฉันมันติด
ลาก่อน
ฮ่า
อาฮะ เจอเสร็จฉันละทีนี้
ส้นของรองเท้าฉันทำเป็นสนามต่อต้านโมเลกุลเหมือนสนามพลังแม่เหล็กพอเราสวมมันเราจะเดินได้บนทุกสภาพผิวทางด้านข้างหรือกลับหัว
ถ้ามันดูดติดได้มันต้องดันได้
ลูกเตะโจโจ
อ้า อ้อ
ว้ายไม่เอาอีกแล้ว
ฟาสโบเนียโน โยโย่ลูกดิ่งพี่ค่ะ
อุ้มเหยไม่เอาแล้ว
ฟาสโบมหัศจรรย์ พลังเสียงกำจัดศัตรู
พวกเธอจะต้องพยายามให้มากกว่านี้โอโจพันช
เราต้องหาวิธีอื่นจัดการเขา
ถึงเวลาของโรโตโมโจแล้ว
ฉันเข้าใกล้อีกไม่ได้แล้ว
พลังหมุนรอบทิ
อ๋อทหารมาแล้ว
ศ เฮ้ยนั่นมันท่าของฉันอย่าเลียนแบบกันสิ ฉันนะหัก
พลังเสียงกำจัดศัตรูภาคสอง ฟาสบูมหัศจรรย์ภาคสอง โยโย่ลูกหญิงพิฆาตภาคสอง
ภาคสองเหรอ?